สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้เรากำลังจะเดินทางไป ประเทศญี่ปุ่นอีกทีครับ ตอนนี้ เราต้องการ ครับผม ก็ไปที่เกต C ซี สาม ตอนนี้เราอยู่ ดี สี่ นะครับ <coughs> ก็สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้ขอบคุณมากที่มาดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาหาร อะไรกินแล้วเร่งมะเร็งนะฮะ ก็มีคนดูเยอะเลยเป็นแสนคนเลยนะฮะมีคนกดไลค์ ก็ แปดพัน กว่าคนแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมก็จะวันนี้ทำไมถึงถึงเดินทางนะครับ ก็คือเป็นภารกิจของผมอีกอันหนึ่งซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆอยากจะพัฒนาประเทศไทยนะครับ โดยการอะไรครับ วันนี้จะมีเรื่องเล่าครับ คืออย่างนี้ฮะ ญี่ปุ่นเขามีแผนที่แยบยล <coughs> มากๆเลย คือนะฮะ ประมาณว่า เขาเล่นอาหารญี่ปุ่น เอาอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นมรดกโลก เพื่อนๆอาหารญี่ปุ่นมรดกโลก แล้วประเทศไทยก็ทำอาหารไทยเป็นมรดกมรดกโลกได้ครับ แล้วผมจะบอกว่านะฮะอาหารญี่ปุ่นเป็นมรดกโลกแล้วมันดียังไง ไม่ดียังไง แล้วใช้แผนยังไงเพื่อนๆลองจินตนาการตามนะฮะ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเอา <coughs> เล่นอย่างนี้ฮะพอเป็นเอาอาหารญี่ปุ่นเป็นมรดกโลก ก็จะมีรัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะมาจัดการ จัดการนะครับ ให้เอา เอ่อประกวดกัน ประกวดทำอาหารญี่ปุ่นแข่งกัน ใครได้รับรางวัล ใครได้ชนะเลิศ จะได้รับรางวัลประมาณ สามแสน บาท หรือหรือ ห้าแสน บาทหรือไงเนี่ยครับ <coughs> หรือหรือหรือหนึ่งล้านเยนเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้คนเนี่ยคนไทย คนจีน คนฝรั่ง คนอะไรเนี่ยที่เป็นเชฟ เป็นเจ้าของภัตตาคารเนี่ยเขาก็อยากได้ อยากได้อะไร อยากได้ รางวัล เมื่อได้รับรางวัลเนี่ยร้านที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยก็จะโด่งดังก็มีคนมากิน แต่ญี่ปุ่นเขาฉลาดต่อครับ ญี่ปุ่นฉลาดต่อคือ นะฮะผมจะใช้จะเอาวิธีนี้จะมาพูดเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะมาปรับใช้ในประเทศไทย ดังนั้นผมต้องเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเอามาเล่าต่อครับแต่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยฉลาดก็คือ ให้กุ๊กให้เชฟเนี่ยนะฮะมาแข่งทำอาหารที่ญี่ปุ่น เชฟก็อยากได้รับรางวัล และได้รับรางวัลและราคาดีด้วยได้เงินดีด้วย ถามว่าทำไงต่อนะ ก็แต่มีข้อแม้ครับข้อแม้คือคุณจะต้อง คุณจะต้อง เอ่อ คุณจะต้อง นะฮะทำอาหารโดยใช้วัตถุดิบในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น เชฟก็พวกเชฟเนี่ยเขาจะฉลาดก็คือเออเชฟก็ก็ต้องทำตามกติกา แล้วเพื่อนๆลองเดาตามนะลองคิดจะจินตนาการตามนะว่า อาหารที่ ต้องใช้วัตถุดิบที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะทำให้เชฟเนี่ยเรียนเรียนวิธีการ ทำอาหาร จากวัตถุดิบของญี่ปุ่น ก็ต้องไปเรียนรู้ว่าวัตถุดิบที่เมืองญี่ปุ่นที่นั่นที่นู่นที่นี่มันอะไรดีแล้วเมืองไหนมีอะไรดีก็ต้องเรียนรู้เรื่องญี่ปุ่นมากขึ้น ปรากฏว่ามีคนมาสมัครเป็นพันๆคน ก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องเรื่องวัตถุดิบในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็พอเรียนเรียนรู้วัตถุดิบในประเทศญี่ปุ่นก็กลายเป็นคนที่รักญี่ปุ่นมากขึ้น รักแล้วก็รู้ว่าวัตถุดิบของญี่ปุ่นมีอะไรที่น่า น่า น่ากินน่าเที่ยวน่าอะไรต่างๆนะเขาใช้วิธีแบบนี้ฮะแต่เขาลงทุนคือจะจ่ายเงินให้แค่ประมาณ
ตามมาตรการกระทรวง
เอ่อสามแสนหรือห้าแสนบาทเท่านั้นแต่คนเขาสามารถขยับคนเนี่ย
ท่าอากาศยาน
เขาสามารถขยับคนได้
ความร่วมมือ
เป็น
และผู้ใช้
เป็นพันๆคน
สวมหน้ากาก
จ่ายเงินแค่
ใช้แอลกอฮอล์
จ่ายเงินแค่นะฮะไม่
อย่างสม่ำเสมอ
ไม่กี่
และรักษาระยะห่าง
ไม่กี่แสน
บริการท่านอื่นอย่างน้อย
นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนเขารัฐบาลเราอะทำอาหารไทย แล้วเป็นอาหารไทยที่เป็นมรดกโลกเสร็จแล้วเนี่ยเชิญคนญี่ปุ่นเชิญคนฝรั่งเชิญคนจีนมานะ
Often
แล้ว
alcohol-based hand sanitizer
แล้ว
and maintain at least
เชิญคนจีนมามาทำอาหารไทยโดยใช้วัตถุดิบที่ประเทศไทยคนจีนคนฝรั่งคนอะไรก็มาทำอาหารไทยโดยใช้วัตถุดิบที่ประเทศไทยก็มารักประเทศไทยแล้วก็มาชอบประเทศไทยขึ้นมา ถ้าอาหารไทยทำเป็นอาหารไทยมรดกโลกจะเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยก็จะมี นะฮะมีคนมารักประเทศไทยมากขึ้นแล้วมาเรียนรู้เรื่องวัตถุดิบในประเทศไทยมากขึ้น เนี่ยฮะเล่นวิธีแบบนี้แต่จ่ายเงินแค่สามแสนแต่ทำให้คนน่ะ มารักประเทศไทยแล้วมามาชอบประเทศไทยและประเทศไทยก็ออกรางวัลให้คนที่ชนะเลิศสมมุติเป็นเชฟที่อยู่ที่ที่อะไรอเมริกามาเป็น มาเป็นเชฟใช่ไหมฮะแล้วเขาได้รับรางวัลชนะเลิศเขาก็จะไปโปรโมทว่าฉันได้รับรางวัลแล้วนะ อีกนะฮะมันก็มันวิธีแบบนี้เพื่อนๆลองคิดดูว่าเป็นยังไงแล้วรายการที่ผมจะถ่ายทำอยู่เนี่ยนะฮะแป๊บนึงผมใส่แมสก่อนเริ่มเริ่มอยู่ในฝูงชนแล้วฮะ ใส่แมสก่อน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูครับว่า วิธีแบบเนี้ย มันมีวิธีแผนที่แยบยลต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะเลยเรามาปรับใช้ เรามานั่งคิดเองมันใช้มันใช้เวลา เรามานั่งคิดเองมันใช้เวลาเรามานั่งคิดเองมันเสียเวลา นะฮะ ก็เลย หาวิธีแบบนี้แหละไอเดียดีๆ ที่นะฮะคนอื่นเขายัง ยังไม่รู้กันหรือไอเดียที่เอามาปรับใช้ในประเทศไทยได้ นี่ผมไป C C หนึ่ง ถึง C สี่อยู่ข้างนี้เออนี่ C C C หนึ่งอันนี้เนาะ C ไปทางไหนวะ C จะถามเจ้าหน้าที่ C ถามที่ C ไปทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวตกเครื่องบิน
E seven, yes.
C ไปทางไหน C
E seven.
ฮะ
Upstairs. Yeah.
ขวานะ
Okay.
ตรงตรง C ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเฮ้ยผมต้องรีบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกเครื่องบินกลัวเสียว <laughs> บางทีอย่างเงี้ยเออ เลี้ยวขวามาก็ไม่มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาอีกแล้ว <laughs> ชอบทำให้เพื่อนๆลุ้นทุกคนเลย C พอนัดตอนนี้หกโมงครึ่งนี่มันหกโมงจะสี่สิบแล้วนี่ เอาละ <laughs> เราจะทันไหมเนี่ย รีบวิ่งหน่อย Excuse me <laughs> ทันไหมเนี่ย เพื่อนผมสงสัยผมวางหูดีกว่าไม่วางหูดิเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเวียนหัวตามผม นะ ก็ฝากแชร์ด้วยครับว่า ภารกิจของผมเนี่ยจะไปเอาไอเดียดีๆมาปรับใช้ในบ้านเรา ชีวิต การเป็นอยู่ความผูกพันความรัก จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ โอเคผมไปก่อนนะจะได้ จะได้วิ่งให้เต็มที่ไม่ต้องให้เพื่อนๆเวียนหัวตาม โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันครับถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้สนุกด้วยครับบ๊ายบาย